ขออนุญาตถามครูบาทุยมีเหตุไหนครับถึงได้เข้ามาบวชครับเอาครูบาจัด
เพราะอยากได้เงินซอง กิจนิมนต์เราพูดแบบตรงๆเลย
อืม
เพราะเรามาจากมิจฉาทิฏฐิมาจากความหลงนะ
เออ
ยังไงครับครูบาตอนนั้นยังไงครับ
แต่ใจเราอยากบวชเพื่อพักผ่อนคือแรกๆเลยเราเนี่ยเราจะเป็นคนที่รักลูกสาวมากเพราะเรามีลูกสาวคนเดียวแต่ทีนี้พอเราไปทำงานกรุงเทพตอนที่เลิกกับแม่บ้านนะ เราไม่ได้เลิกหรอกเขาไม่เอาเรานะก็เหมือนเราเลิกกันนั่นแหละทีนี้เราไปทำงานในกรุงเทพทีนี้เราไปขับรถรับส่งคนงานทีนี้ก็ไปเจอผู้สาวทีนี้
คนงานอะไรครับขออนุญาต
คนงานก่อสร้างเราไปรับที่แคมป์คนงานแล้วก็
แคมป์คนงานก่อสร้าง
เราจะไปส่งที่ไซต์งานตามแถวสุขุมวิทมั่งแถววิภาวดีมั่งแถว อังดีดูนังมั่งแถวบ่อนไก่มั่ง
เออ
แถวโรงแรมอะไรแยกศาลาแดงเนี่ยโรงแรมอะไรที่จันมนเทียนแถวนั้น
โรงเรียนมนเทียนวัดหัวลำโพง
ใกล้ๆแถวนั้นแหละ
อืม
อ๋อรู้จักหมดเลยนะ
อืม
แล้วทีนี้
แถวนั้นแหละ
เราก็ไปเจอผู้สาวทีนี้
สามย่าน
เพิ่นก็บ่ได้มักเขาปานใดดอกแต่ว่าเขามักเขาเจ้าแห้งมัน ว่าสิไปขอเขาเจ้าเลยเด้จักสิได้บ่ได้อันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเขาก็วางแผนว่าถ้าเกิดไปขอปุ๊บเพราะเรามีเงินก้อนสุดท้ายมีเหลืออยู่แสนกว่าบาทเราปัญญามันเกิดขึ้นเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้ากูไปแต่งเขาเนี่ยเงินกูมีอยู่แสนกว่าบาทถ้ากูค่าดองนี่สักแสนหนึ่งแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดเลิกกันอย่างเงี้ยเราก็เสียดายเงินทีนี้สู้กูเอาเงินส่วนนี้ไปให้ลูกสาวกูจะไม่ดีกว่าหรือเพราะลูกสาวเรากำลังเรียนหนังสืออยู่เราก็หาวิธีเลยทีนี้ถ้ากูอยู่ตรงนี้มันก็คงต้องหนีไม่พ้นวังวนของการมีครอบครัวใหม่ทีนี้ครูบาก็เลยตัดสินใจ เรื่องพวกนี้เราระงับไว้ก่อนความสุขแค่ช่วง 2-3 นาทีเอาคนใหม่ก็ไม่ต่างจากคนเก่าเพราะเอาคนใหม่ก็ต้องไปทำเรื่องเก่าเหมือนเดิมและทีนี้เราก็ตัดสินใจว่าไม่เอาความคิดเราก็เคย มันก็เลยผุดขึ้นมาว่าเราต้องไปบวชก่อนบวชเพื่อออกจากสภาวะสิ่งแวดล้อมพวกนี้
จากเรือน
ออกจากเรือนก่อนอย่างน้อยๆเราอยู่ได้ประมาณสัก2 เดือนก็ถือว่าทะลุเป้าแล้วแหละเพื่อวางแผนชีวิตใหม่แล้วก็ไปบวชแต่เราคิดว่าการไปบวชของเราเนี่ยเราก็คิดว่าเรามีความจำพอที่จะสวดมนต์หรือท่องตำรับตำราได้อยู่เพราะความจำก็ค่อนข้างจะดีอยู่
ไม่ครูบาจะไปสวดมนต์ทำอะไรตรงนั้น
อ้าวก็หากิจนิมนต์ไง
อืม
รับกิจนิมนต์พอได้ซอง200 300อย่างก่อนที่ครูบาจะเข้าไปทำงานกรุงเทพครูบาไปกับพระที่อยู่บ้านทีนี้ไปกิจนิมนต์ที่นี่เห็นท่านไปสวดพระอภิธรรม7สวดกุศลางานศพนี่ได้งานหนึ่ง 3-4 พันอย่างนี้กูมีช่องทางหาเงินเนี่ยแล้วทีนี้เราก็เลยตัดสินใจไปบวชเพื่อจะหาเงินทีนี้เงินส่วนนั้นเราบวชเข้าไปได้ประมาณใกล้ๆออกพรรษาหรือออกพรรษาแล้วเงินแสนกว่าบาทนั้นเราก็ยกให้ลูกสาวไป เราก็หาใช้เราคิดว่าบวชแล้วบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อยังจะพอมีเงินเหลืออยู่บ้างนะนี่แหละในการมาบวชของครูบาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามรรคผลนิพพานการภาวนาเป็นยังไงครูบาไม่รู้ด้วยเหตุที่ได้เข้ามาบวชนะเพื่อไม่อยากมีครอบครัวใหม่แต่ก็ยังอยากมีอยู่ตอนนั้นคือเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแต่บวชเข้ามาแล้วก็ยังหวังลึกๆอยู่ถ้าเกิดกูมีเงินมีทองนู่นนี่เดี๋ยวก็เจอพวกแม่ไม้พวกอะไรพวกเศรษฐีนีอะไรความคิดเรามันยังปรุงแต่งไปเรื่องนั้นอยู่ พอบวชเข้าไปแล้วจะมีมารผจญนี่บวชไปนานๆแล้วจะมีมารผจญพวกผู้หญิงอะนะส่วนมากเลยคนจะคิดอย่างนั้นส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครูบาก็จะรอช่วง
รอช่วงตรงนั้นเพื่อเราจะได้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายดูดิวางแผนการ
<laughs>
ให้เขามาแต่งเอานะความหมาย
โอ้ อืม
ตอนนั้นในความคิดซัวๆของเขาไหม
อืม
ยังไงวันนี้ครูบาพอไปจุดมันไปถึงจุดไหนมันไม่ได้สึกไม่มีผู้หญิงมาใช่ไหม
ฮะ มีแต่เราก็ไม่ค่อยสนใจเพราะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
หัววนหัววน
ที่เราตั้งมาตรฐานตัวนั้นไว้นะทีนี้เราเป็นคนขี้เศร้าทีนี้ด้วยเหตุพอกิน ฉันจะหันเสร็จปุ๊บเราก็จะนอนทีนี้พอนอนรอเวลา11 โมงก็สิไปตีก้องเพลวันถอตะกี้บวชมานี่ไก่วัดบ้านเด้หน้าที่เฮาคือไปตีก้องเพลวันถอสิตั้งนาฬิกาปลุกไว้ฉันเพลแล้วอิ่มแล้วเขาก็มานอนบ้าน <laughs> นอนหลายๆโยมเห็นบ้านนี่
อืม
โยมก็เห็นโอ้ครูบาทำไมมีแต่นอนจังทำไม
อืม
ไม่นั่งภาวนาดูบ้างนะ
อืม
เราก็รู้สึกอายทีนี้เราก็ลองไปนั่งภาวนาดูนั่งวันแรกก็เกิดนิมิตขึ้นมาโอ้เรานั่งเข้าไปประมาณสัก20 นาทีนี่แหละโดยประมาณมันก็เกิดเป็นความสงบขึ้นมาเห็นนิมิตตัวนั้นเหมือนพระพุทธรูปลอยมาจากไกลๆน่ะลอยมาแล้วก็เป็นสีทองเหลืองอลามจ้ามาลอยมาปุ๊บพุ่งมาทีนี้มาชนครูบาชนครูบาแล้วก็แตกกระจายออกแสงสว่างล่าสีทองครอบแถวนั้นหมดเลยในตาในเรานะในความรู้สึกนะนั่นแหละทำให้เรามีกำลังใจในการภาวนาทีนี้เรื่องมันยาวเดี๋ยววันหลังค่อยพูดเอาแค่ว่าเหตุที่ได้มาบวชคือไม่ได้มาจาก สัมมาทิฏฐิมาจากความหลงไม่ได้รู้ด้วยซ้ำไปว่าการภาวนาการปฏิบัติคืออะไรมรรคผลนิพพานเป็นยังไงว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่เข้าใจหลักของศาสนาคืออะไรเมื่อก่อนนี่ฝากไว้เนาะ
รายได้เป็นยังไงครับ
รายได้ตอนไหน
ก่อนช่วงที่เข้ามาบวชตรง
ว่า มันไม่แน่นอนนะตอนนั้นมันกะเกณฑ์ไม่ได้อย่างน้อยๆเราคิดว่าเราได้เดือนหนึ่งประมาณสัก 5-6 พันอย่างนี้นะเราก็จะได้เหลือเก็บฝากบัญชีไว้แล้วก็ส่งให้ลูกนะแต่ก่อนทีนี้ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วมันสิบ่แล้วไงในแนวนี้เนาะ <laughs> เราไปอยู่วัดนิคมคำสร้อยนะเราวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนบวชด้วยซ้ำไป บทสวดกุศลาแล้วก็ไปสวดได้ตั้งแต่ก่อนบวชนู่นท่องขานนาคแล้วก็ได้
หมายถึงครูบามีการเตรียมตัว
เตรียมการไว้หมด
ในการท่องบทสวด
เพราะว่าก่อนบวชเราต้องไปท่องขานนาคประมาณ7 วันทีนี้เรามีเวลาท่อง7 วันพอเราสวดขานนาคได้แล้วปุ๊บนี่ได้พอไปได้ปุ๊บเราคิดแล้วว่าเราบวชเข้าไปมันต้องกุศลาเริ่มต้องใช้อยู่แล้วทีนี้
เนี่ย
สวดเอาแป๊บเดียวก็ได้
เอา
วันเดียวเราก็ได้สวดกุศลาแล้วก็ให้พรให้อะไรแล้วก็ก่อนบวชแล้วก็พยายามสวดให้มันท่องให้มันจำได้มากที่สุด
ไม่ครับส่วนมากครูบารับงานอะไร
กิจนิมนต์ก็คือส่วนมากครูบาจะรอลุ้นว่าคนจะตายตอนไหนนะเมื่อก่อนนะเอาจริงๆเนี่ย
แม่นแม่น
ครูบาลุ้นตรงนี้นะเพราะว่างานนี้มันจะได้เป็นกอบเป็นกำ
อืม บวช
บางงานก็ได้ 4,000 5,000 อย่างเงี้ยเจอเจ้าภาพที่เขามีเงินหน่อยนะเขาจะ
โอ้ต้อง งานเดียวนะครับ
งานเดียวเวลาบางเจ้าก็สวด3 วันอย่างเงี้ยวันสุดท้ายจะได้เยอะหน่อยวันแรกๆก็ประมาณวันละ1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยวันต่อไป 2,000 กว่า 3,000 ก็มี
โอ้รายได้ดีเนาะเนี่ย
นี่ ครูบาไปอยู่บ้านเดือน ย้ายจากวัดนิคมคำสร้อยมานี่ตอนนั้นก็วางแผนไว้แล้วว่ามันเป็นวัดหลวงทีนี้คิดว่ากิจนิมนต์ต้องเยอะแน่นอนวัดในเมืองนะไปบิณฑบาตก็ได้ขนมเยอะอยู่ <laughs> เราก็เก็บใส่ลังไว้เลยที่นี่ขนม <laughs> เพื่อจะส่งมาให้ลูกสาวแล้วก็สะสมพวกขนมไว้แต่ทีนี้กิจนิมนต์ไม่เป็นไปตามเป้าทีนี้
คนเสียชีวิตน้อยใช่ไหมครับ
คือ มันจะมีแบ่งก๊กแบ่งเหล่าเหมือนกันนะพวกนี้
อ๋อ
พูดไปมันจะดีหรือเปล่าไม่พูดดีกว่าเนาะ <laughs> พอไปแล้วเราก็สวดได้แต่เขาไม่เอาออกกิจนิมนต์สักทีเราก็รายได้แล้วไม่เป็นไปตามเป้าเลยคิดว่าโอ้เราไปอยู่วัดหลวงเด็กอย่างน้อยๆเราคงจะได้เดือนละ10,000นะ
อืม
ทีนี้เฉลี่ยมาแล้วมันได้ประมาณ 3,000 ทีนี้มันไม่คุ้มแล้วทีนี้เราก็คิดหาวัดใหม่เลยทีนี้แล้วก็กลับมาอยู่แถวบ้านทีนี้มาอยู่แถวบ้านเดือนนั้นตาย8 ศพเลยทีนี้เอาแล้วกู มาถูกทางแล้วทีนี้เดือนนั้นก็ได้เงินตั้ง10,000
เออ
กว่านะ
เง
8 ศพ
อืม
นี่ก็คิดว่าโอ้รายได้กูสบายแล้วทีนี้
อืม
พอได้ยินเสียงรถเข้ามาเอาแล้วมีคนมานิมนต์แล้วนอนเอาหูแนบ
อืม
แนบกุฏิด้วยนะ
ที่ได้มาเอาไปไว้ตรงไหนตอนนั้น
มันเวลาบ่โดนเวลาบ่โดนที่เขาสะสมเงินพวกนี้พอเขามาภาวนาเริ่มภาวนาเกิดเป็นความสงบขึ้นมาความละอายต่อบาปมันเริ่มมีแบบ เขาก็สละออกแบบเห็นคนแก่ก็อยากให้เห็นเด็กก็อยากให้เลยทีนี้
เปลี่ยนมันเปลี่ยน
นิสัยมันเริ่มเปลี่ยนทีนี้แต่ส่วนหนึ่งก็ยังห่วงลูกอยู่ในตอนนั้นส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ลูกอย่างเงี้ยนี่เราก็พูดตามความซื่อนะตามความสัตย์ที่เราเป็นความจริงที่เราเป็นมาหลังจากนั้นมาเราก็ไปหาที่อยู่ใหม่เพราะอะไรเราเริ่มเบื่อเรื่องพวกนี้แล้วเริ่มเห็นโทษเห็นภัยแล้วแล้วก็ไปหาสถานที่ภาวนาเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่าต่อมันจะดึกเนาะ